ถ้ามี กิ่งออกมาแบบนี้ เราต้องเด็ดออกเลยนะครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ สวนตาทายายเออำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี วันนี้ผมจะพามาดู ต้นองุ่นที่ผมปลูกไว้ ในวงซีเมนต์นะครับ ผมจะปลูกไว้ทั้งหมด 2 ต้นแบบนี้นะฮะ ต้นนี้ก็อายุ เกือบๆจะ 4 เดือนแล้วครับ ในการเลี้ยงต้นองุ่นของผม เริ่มแรกผมก็จะเลี้ยง เพื่อให้เขาขึ้นไปยังค้าง ซึ่งจะสูงประมาณ 2 เมตร ช่วงนี้ผมจะไม่ให้เขาแตกกิ่งเลยนะครับ จะให้เขาสูงขึ้นไปอย่างเดียว จนกระทั่งเขาไปถึง ค้างที่ผมทำไว้ หลังจากนั้น ผมก็ จะเริ่มให้เขาแตกกิ่งครับ ก็จะแตกกิ่งออกไปทั้งสองด้าน ยาวจนมาชนกับ ยอดของ กิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ ตัดยอดเลยครับ อันนี้ครับเป็นแนวที่ผมตัดยอดเขา อีกต้นหนึ่งก็เช่นกันนะครับ ผมก็ใช้วิธีเดียวกัน โดย เริ่มแรกก็ไม่ได้ให้เขาแตกกิ่ง ให้เขาได้เป็นลักษณะว่าเป็น กิ่งอาร์มแบบยาวไปเลย เมื่อขึ้นมาถึงค้างผมก็จะ ปล่อยให้เขาออกกิ่งแขนง ซึ่งจะเรียกว่ากิ่งเคน มาจนถึงสุดนี้ผมก็จะเด็ด ตัดยอดเลยครับ แล้วเขาก็จะแตก ออกไปทั้งสองข้าง ตอนที่เขาแตกกิ่งออกมานะครับ กิ่งแขนงหรือว่ากิ่งเคนเนี่ย กิ่งเขาจะยาวไม่เท่ากัน กิ่งแรกนะครับเขาจะยาวกว่า ส่วนกิ่งที่ เกิดทีหลังนะครับ เขาก็จะสั้นกว่า วิธีการของผมนะครับ กิ่งไหนที่ยาวกว่าเนี่ย จนมาถึงจุดที่ผมกำหนดแล้วเนี่ย ผมจะตัดเลยครับ จะตัดยอดทันทีเลย แล้วไม่ให้มีกิ่ง แขนงอะไรออกมาเลยฮะจะทิ้งไว้แบบนั้นเลย หลังจากที่ผม ตัดยอดกิ่งที่ยาวที่สุดแล้วเนี่ย อาหารก็จะไม่เลี้ยงมาที่กิ่งนั้นอีก เขาก็จะไปเลี้ยง กิ่งแขนงกิ่งอื่น ให้ยาวตามมา ในช่วงนี้เราต้องคอย เด็ดหนวดของเขาออกนะครับ เพราะว่าหนวดเขาเนี่ยจะไปแย่งอาหารเขา ถ้าเขาแตกกิ่งเล็กๆเราก็ต้องเด็ดออกนะครับ อย่าให้มี เพราะเราไม่ต้องการตาใบครับเราต้องการ ตาดอก เพื่อที่จะให้เขาติดผล คราวนี้มาดู ต้นองุ่นอีกต้นหนึ่งครับที่ผมปลูกเป็นแนวตั้ง ต้นนี้จะแปลกกว่า ต้นองุ่นที่ผมปลูกเป็นซุ้มนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเราปลูกองุ่นนะฮะ เราจะเด็ดยอดตรงนี้ใช่ไหมฮะ เพื่อให้เขาแตก ไปสองทาง กิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ย ปกติแล้วเขาจะต้องโตกว่าเขาเพื่อน แต่องุ่นต้นนี้แปลกกว่าครับ เพราะว่า กิ่งที่ โตที่สุดใหญ่ที่สุด กลับเป็น กิ่งที่อยู่ริมครับ อยู่ริมทั้งสองด้านเลยนะครับ สังเกตไหมครับว่า ด้านข้างเขาจะสูง แต่ตรงกลางจะ สั้นกว่า ผมก็ใช้วิธีเดิมครับ เมื่อเขาขึ้นมาจนจุดที่ผมต้องการแล้ว ผมตัดเลยครับ ตัดยอดเข้าไปทันทีเลย แล้วไม่ให้เขา มีกิ่ง ตามลำต้นเลยนะครับ หลังจากนั้น กิ่งที่อยู่ ถัดไป เขาก็จะได้รับสารอาหารมากขึ้น เขาก็จะเริ่มยืดมาแล้วครับ เห็นไหมครับว่า กิ่งตรงกลางเริ่มยืดขึ้นมา เพราะเราไปเบรก กิ่งที่อยู่ริม นี่แหละครับเป็นวิธี เลี้ยงกิ่ง องุ่นของผม อาจจะถูกหรือผิด อย่างไรก็ ลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะครับอาจจะมีหลายวิธี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ